ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage และวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับยานยนต์สามล้อสุดล้ำที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Electric Tricycle Camper ซึ่งไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่รถสามล้อและไม่ใช่แค่แคมเปอร์ธรรมดาแต่มันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราของรถทัวริง เทคโนโลยีไฟฟ้าแห่งอนาคตและอิสระของการเดินทางแบบมินิ อาร์ วี ทุกครั้งที่ขับผ่านจะดึงดูดทุกสายตา และเปลี่ยนมุมมองของการเดินทางระยะไกลไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่แรกเห็นการออกแบบภายนอกบอกได้ทันทีว่า Honda ตั้งใจสร้างสิ่งพิเศษ Gold Wing ไฟฟ้ารุ่น สาม ล้อคันนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Gold Wing เอาไว้แต่ดูทันสมัยแข็งแกร่งและมีความพรีเมียมมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมแฟริงขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบและเส้นสายอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยลดแรงต้านลม แพลตฟอร์มไฟฟ้าทำให้ตัวรถดูเรียบเนียนขึ้น ช่องระบายอากาศน้อยลงและภาพรวมดูสะอาดตากว่ารุ่นเครื่องยนต์สันดาป เมื่อมองด้านข้างรูปแบบสามล้อโดดเด่นทันทีล้อหลังคู่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นคงอย่างมาก โดยเฉพาะเวลาขับช้าและตอนจอดตัวรถให้ความรู้สึกมั่นใจและสมดุล ไม่เทอะทะอย่างที่คิดส่วนแคมเปอร์ด้านหลังถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถ ดูเหมือนออกจากโรงงานโดยตรงงานสีคุณภาพสูงโครเมียมพอดีพอดีและสัญลักษณ์ไฟฟ้าแบบเรียบหรูทำให้ภาพรวมดูหรูและล้ำยุค ด้านท้ายของแคมเปอร์ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด มีช่องเก็บของที่ปิดผนึกกันน้ำ ไฟเลดรอบคันและการจัดสัดส่วนที่ไม่ทำให้รถดูหนักหรือสูงเกินไป Honda ให้ความสำคัญกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ซึ่งช่วยให้การขับขี่มั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน ภายนอกโดยรวมให้ความรู้สึกหรูใช้งานได้จริง และยังคงมาตรฐาน Honda อย่างแท้จริง เมื่อขึ้นมานั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่ คุณจะสัมผัสได้ถึงความสบายระดับใหม่ เบาะนั่งผู้ขับและผู้โดยสารหนานุ่ม รองรับสรีระได้ดีพร้อมระบบทำความร้อนเหมาะสำหรับการเดินทางไกลท่านั่งผ่อนคลายแฮนด์กว้างพื้นวางเท้าขนาดใหญ่ทำให้ขับขี่ได้หลายชั่วโมงโดยไม่เมื่อยล้า นี่คือรถที่สร้างมาเพื่อทัวริงจริงๆ แผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการนำทางระยะทางแบตเตอรี่โหมดการขับขี่และระบบควบคุม Camper Interface ใช้งานง่ายตอบสนองรวดเร็วรองรับคำสั่งเสียง Apple CarPlay และ Android Auto มาเป็นมาตรฐานทำให้การเชื่อมต่อสะดวกและทันสมัย พื้นที่เก็บของรอบตำแหน่งผู้ขับมีให้เหลือเฟือ ทั้งกล่องข้างช่องเก็บของและที่วางแก้วข้อดีของระบบไฟฟ้าคือความเงียบและแรงสั่นสะเทือนที่น้อยมาก ไม่มีความร้อนจากเครื่องยนต์ทำให้บรรยากาศการขับขี่สงบนุ่มนวลและหรูหราเหมือนรถยนต์ระดับพรีเมียม ภายในแคมเปอร์คือจุดเด่นที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างอย่างแท้จริง พื้นที่ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดมีเตียงพับสำหรับนอนหนึ่งคนแบบสบายหรือสองคนแบบกระชับฉนวนคุณภาพสูงช่วยควบคุมอุณหภูมิ พร้อมพัดลมระบายอากาศเพื่อการถ่ายเทอากาศที่ดี มีมุมครัวขนาดเล็กพร้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ตู้เย็นขนาดเล็กช่องเก็บอุปกรณ์และไฟเลดสร้างบรรยากาศอบอุ่นในตอนกลางคืน มีพอร์ต ยู เอส บี-C และปลั๊กไฟสำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงถังน้ำสะอาดอ่างล้างมือแบบพับได้ และออปชั่นห้องน้ำพกพาในบางรุ่น ระบบไฟฟ้าของรถถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานแคมเปอร์ได้อย่างลงตัว แบตเตอรี่หลักสามารถจ่ายไฟให้แสงสว่าง เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่างๆ โดยไม่กระทบระยะทางมากเกินไปอีกทั้งยังมีตัวเลือกแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแคมเปอร์ เพิ่มความสามารถในการใช้งานแบบ off-grid เหมาะมากสำหรับการเดินทางผจญภัย ด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda Gold Wing Electric Tricycle Camper ให้ประสบการณ์ที่นุ่มนวลมั่นคงและทรงพลังมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีออกตัวได้อย่างราบรื่นแม้บรรทุกน้ำหนัก โหมดการขับขี่มีทั้ง Eco Tour และสปอร์ตโดย Eco เน้นประหยัดพลังงาน Tour สมดุลทุกด้าน และสปอร์ตให้การตอบสนองที่กระฉับกระเฉงยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับมาเพื่อความสบาย ดูดซับแรงกระแทกได้ดีการขับทางไกลทำได้อย่างผ่อนคลาย ระบบเบรกทำงานร่วมกับการชาร์จพลังงานกลับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพ ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการใช้งานและรองรับระบบชาร์จเร็วสามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาประมาณไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริง ในด้านราคา สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Electric Tricycle Camper คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และอาจสูงถึงประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ในรุ่นท็อปพร้อมอุปกรณ์ครบ แม้ราคาจะสูง แต่เมื่อมองถึงความหรูเทคโนโลยี และฟังก์ชันแคมเปอร์ที่ครบครัน ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการอิสระในการเดินทางอย่างแท้จริงสุดท้ายแล้ว รถคันนี้อาจไม่เหมาะกับทุกคน แต่มันถูกสร้างมาเพื่อคนที่รักการเดินทาง ต้องการความเงียบความสบาย และประสบการณ์ใหม่บนท้องถนน Honda ได้ก้าวไปอีกขั้น และสร้างหนึ่งในยานพาหนะทัวริงที่ล้ำสมัย และน่าประทับใจที่สุดในยุคนี้